สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเพลงจาก ยูทูป นะครับ ลงไปในโทรศัพท์นะครับ ขั้นแรกนะครับ แล้วก็หาเพลงที่ต้องการจากจะดาวน์โหลดจาก ยูทูป นะครับ ผมพิมพ์ก่อนเลยนะครับ Apollo นะครับสักเพลงหนึ่งนะครับ เลือกอันนี้มาครับ ก็จะเป็นเพลงนี้นะครับผม กดแชร์ครับ คัดลอกลิงก์ครับ กดออกหน้าเลยครับ Google นะครับผม จากนั้นก็เข้า Google นะครับ ให้พิมพ์ว่า เอ็ม พี จุดสาม เหมือนตรงนี้นะครับ กดค้นหาเลยครับ เลือกลิงก์นี้นะครับ YouTube to เอ็ม พี สาม ตรงนี้นะครับ อันนี้สองนะ พอกดเข้าหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับผม กดค้างไว้นะครับ แล้วก็กดวางลิงก์ให้เรามานะครับ กด convert ครับ เอ้ย กดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้อาจจะอ่านผิด แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ รอสักหน่อยนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้โหลดไปแล้วนะครับ แล้วพอเราจะดาวน์โหลดใหม่นะครับ ก็กด convert net แล้วก็ใส่ลิงก์วิดีโออย่างอื่นต่อได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็มาสอน เอ้ย พอเราทำนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปดูในไฟล์เพลงของเรานะครับผม ก็จะขึ้นให้แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ